สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ สวนทุเรียน ปอป่าละอูนะ อันนี้อยู่ที่อำเภอป่าละอูเลยใช่ไหมครับ อำเภอหัวหินอยู่ที่อ่าอยู่ที่ป่าละอูหัวหินเนาะ นี่เราอยู่สวนนี้ ที่นี่มีทุเรียนหลายสายพันธุ์เลยใช่ไหมครับ
ครับ
มีอะไรบ้างนะเห็นบอกมีทุมีอะไรนะหมอนทองชะนีมีไหมครับ
มีหมอนทองชะนีก้านยาว
อ่า ก้านยาวพวงมณี
แล้วก็พวงมณี
สาลิกาไอ้แล้วที่เราเห็นนี่คือ
ครับ อันนี้พันธุ์สาลิกาครับ
สาลิกาเนาะตอนนี้ปัจจุบันนี้โลเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้ขายอยู่หน้าสวนสองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยสิบ แต่ตอนนี้หมอนทองยังไม่ออกใช่ไหมครับ
หมอนทองยังนะครับ ประมาณกลางๆเดือนเนี่ยครับ
ยังไม่แก่มากอ่ะ ส่วนใหญ่ทุเรียนที่ป่าละอูนี่มากินถึงช่วงไหนได้อะ
ปกติก็ใช่ มันจะไม่ตรงกันทุกปีครับ
อ๋อ จุดเด่นของสาลิกามันคืออะไรครับ เม็ดเม็ด
จุดเด่นก็
หวานมัน
ใช่ครับหวานมันเป็นพันธุ์ทุเรียนพันธุ์เบาครับ
อ๋อเม็ดใหญ่ไหมครับอันนี้
ก็เม็ดใหญ่ค่อนข้างใหญ่ครับ
อันนี้คือทุเรียนมีน้องแมวด้วยตัวกลม มังคุดโลเท่าไหร่นะครับตอนนี้
มังคุดขายอยู่หน้าสวนโลละห้าสิบบาท
โลห้าสิบบาทนี่ครับเนี่ยตอนนี้มีอ่าสาลิกานะครับแล้วก็มี มีอะไรนะ
พวงมณี
พวงมณีโลสองร้อยห้าสิบเหมือนกัน เพื่อนๆสามารถแวะเข้ามา ช็อปกันได้นะครับทุเรียน นี่ครับน่ากินมากเลย